ตัวอย่างที่ แปดจุดหนึ่สี่ นะคะ โจทย์บอกว่าให้หาปริมาณอากาศรั่วผ่านขอบประตูสำหรับประตูขนาด สองจุดศูนย์ห้า เมตร คูณ หนึ่งจุดหนึ่ง เมตร ที่มีช่องว่างที่ขอบประตูเท่ากับ ห้า มิลลิเมตรนะคะ และให้หาอากาศรั่วผ่านช่องเปิดขนาด ศูนย์จุดห้า เมตร คูณ ศูนย์จุดห้า เมตร โดยมีความดันแตกต่าง ศูนย์จุดศูนย์สอง นิ้วน้ำนะคะ หรือว่า ห้า ปาสคาลนะคะ วิธีทำนะคะ หาปริมาณอากาศรั่วผ่านขอบประตูนะคะ หาพื้นที่อากาศรั่วได้ดังนี้ค่ะ เส้นรอบรูปของประตูนะคะ เท่ากับ สองจุดศูนย์ห้า บวกด้วย หนึ่งจุดหนึ่ง คูณด้วย สอง นะคะ จะเท่ากับ หกจุดสาม เมตร ต่อไปนะคะ มาหา A นะคะ ก็คือการเอาเส้นรอบรูปประตูนะคะ คูณด้วยช่องว่างที่ขอบประตู ก็แทนค่าเลยนะคะ เส้นรอบรูปของประตูคือ หกจุดสาม เมตร คูณด้วย ช่องว่างที่ขอบประตูนะคะ คือ ห้า มิลลิเมตร แล้วก็แปลงหน่วยให้เป็นเมตรนะคะ โดยการหารด้วย หนึ่งพัน นะคะ ก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งห้า ตารางเมตรนะคะ หรือ เอา ศูนย์จุดศูนย์สามหนึ่งห้า นะคะ คูณด้วย สิบจุดเจ็ดหก ตารางฟุตต่อตารางเมตรนะคะ จะได้ค่าเท่ากับ ศูนย์จุดสามสามเก้า ตารางฟุตค่ะ ต่อไปนะคะ หาปริมาณอากาศรั่วได้ดังนี้ค่ะ คิว แอล เท่ากับ สองพันหกร้อยห้า คูณด้วย A นะคะ คูณด้วย เดลต้า P ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า ก็แทนค่าเลยนะคะ สองพันหกร้อยห้า คูณด้วย A คือ ศูนย์จุดสามสามเก้า คูณด้วย เดลต้า P คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีนะคะ ต่อไปนะคะ หาปริมาณอากาศรั่วผ่านช่องว่างนะคะ หาพื้นที่อากาศรั่วได้ดังนี้ค่ะ A เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณ ศูนย์จุดห้า เท่ากับ ศูนย์จุดสองห้า ตารางเมตร หรือ เอา ศูนย์จุดสองห้า นะคะ คูณด้วย สิบจุดเจ็ดหก ตารางฟุต ต่อตารางเมตร จะได้เท่ากับ ได้เท่ากับ สองจุดหกเก้า ตารางฟุตนะคะ ต่อไปนะคะ เนื่องจากเป็นช่องเปิดขนาดใหญ่ จึงลดปริมาณอากาศรั่วลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และหาปริมาณอากาศรั่วได้ดังนี้ค่ะ คิว แอล เท่ากับ สองพันหกร้อยห้า คูณด้วย A คูณด้วยเดลต้า P ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า ก็แทนค่าเลยนะคะ สองพันหกร้อยห้า นะคะ คูณด้วย A คือ สองจุดหกเก้า คูณด้วยเดลต้า P คือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ยกกำลัง ศูนย์จุดห้า เนื่องจากลดลงนะคะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็คูณด้วย ศูนย์จุดห้า นะคะ จะได้เท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบหก ลูกบาศก์ฟุตต่อนาทีนะคะ